พูดถึงเกมวันนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้เป็นเกมที่ดีครับ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ไว้แล้วด้วยว่าในบ้านต้องสามแต้มเท่านั้นครับ ในทีมครับ
พูด พูดถึงประตูชัยหน่อย
ก็
เป็นยังไงเกิดเหตุการณ์ไงพี่ดุลเขาแซวว่าต้องขอบคุณกองเชียร์ที่ช่วยบิวให้ไกด์กล้าวิ่งเข้าไปอีก
ใช่ใช่ก็ผมในทีมผมน้องสุดในในสนามสิบเอ็ดตัวคนแรกนะครับเขาก็ให้ผมกล้าเล่นกล้าอะไรครับแล้วแถมยิงประตูได้ก็โอเคครับ
เลยไม่มง อารมณ์นั้นเราคิดยังไงถึงขึ้นเติมตอนนั้น
ช่วงจังหวะเกมบุกแล้วปีกซ้ายพี่พี่เนทอะครับเขาสลับกันพอดีก็เลยแบบต้องกัดฟันวิ่งแล้วครับมันอยู่หน้าประตูแล้วครับผมครับ
หัวโดนบอลบอลเข้าตรงข่ายตอนนั้นรู้สึกยังไงในใจอยากรู้ความรู้สึกตอนนั้นเลยพูดมาเลย
โอ้รู้สึกดีใจมากๆครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เพราะแบบมันเกมแรกลงครั้งแรกของปีนี้ครับก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับวันนี้
ตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้กับการเล่นจามจุรีปีนี้ไงบ้าง
ก็ตั้งเป้าหมายว่าในทีมก็พยายามเก็บสามแต้มไปเรื่อยๆทำตัวเองทำในทีมให้ดีที่สุดครับไม่แบบทีละนัดครับโฟกัสณตอนนั้นครับผม
โอเคขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์เราหน่อยครับ
ครับ ก็ขอบคุณกองเชียร์จามจุรีแล้วก็พี่ๆนิสิตทุกคนครับที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ครับ ก็ขอฝากสามแต้มวันนี้ให้แฟนบอลครับขอบคุณครับ